โอ้ย ไอ้ฉุน รถชน
รูปร่างมึงเหมือนอาจารย์แมนมากอีนัท
ไอ้เหี้ยส่งอะไรมาวะน่ะ มึงอะเหมือนกว่า
หาย
อะไรวะ
กูมีประกันนะชีวิตกูอะพวกมึงมันมีประกันหรือเปล่าขับรถย้อนสอนภาษาแหละ
เรียกกันเลย
อีกครั้ง
ว้าว ค้าง
ไอ้ขุน
พี่ขุนเอง นี่เองจริงด้วย
ไม่ตายแล้ว
พี่จำเองแทบไม่ได้เลย
นี่มึงมาได้ยังไงอะ
ทำไม
นี่มันกรุงเทพนะมึงมาได้ยังไง
ใช่ไง พี่มาตามหาเองครับพี่มาตามหาเอง
เดี๋ยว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 กูตั้งสติแป๊บนึง มึงมาได้ยังไงอะถ้าผัวกูเห็นจะทำยังไงอะ
โอ้โห กูเจอมึงก็ได้ กรุงเทพที่ตั้งกว้างแต่กูหามึงเจอ
นี่
ดีใจจังเลยครับกูดีใจจังเลย
มึงอย่าบอกนะ ว่ามึงทั้งสี่ตัว เดินทางมาที่กรุงเทพพอมาที่นี่มาตามกูกลับบ้านอ่ะ
ถูกแล้วครับ พูดถูกแล้ว ค้างมึงฟังพี่นะ ตอนนี้เนี่ยคนบ้านทุ่งลุยลายเนี่ยเขาเป็นห่วงมึงกันมากเลย เขาบอกว่ามึงโดนหลอกมา คนกรุงเทพอะมีทั้งป้ายยา
เหรอ
มีทั้งหลอกลวง
ตอบ
มึงเชื่อพี่เถอะมึงกลับบ้านเราบ้านนอกเราเนี่ยมันมีน้ำใสใจจริงมีแต่ความจริงใจให้กันแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกครั้งมึงกลับบ้านเถอะวะพี่ขอร้อง
ขุนเดี๋ยวก่อนนะ มึงเข้าใจผิดแล้วล่ะ คนบ้านนอกน้ำใสใจจริงเหรอ
ใช่ครับ
ที่นี่คือความฝันเขาหลอกกูอยู่เหรอ แน่ขุน แหกตาดูด้วยนะไอ้สถุน ตอนนี้ชีวิตกูมีทุกสิ่งทุกอย่าง มึงดูการแต่งตัวกูด้วย กูมีเพชรใส่มีทองใส่มีกระเป๋าแบรนด์เนม กูมีรถกูมีบ้านมีทุกสิ่งทุกอย่างที่กูต้องการ นี่เหรอความฝันนี่เหรอคือสิ่งที่หลอกกู บ้านทุ่งลุยลายน่ะสิ ไม่ใช่ความจริง มันคือความฝันที่ผ่านมา และตอนนี้กูมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มึงคิดเหรอ ว่าคนอย่างกูที่เป็นคุณนายน้ำค้างหยดเดียวเนี่ย จะถอยหลังลงคลอง กลับไปที่บ้านทุ่งลุยลาย ไม่มีทางสนอก
ครับ พี่มาเนี่ย พี่มาตามเจ้า เพื่อให้กลับบ้าน
มาอีสันดานเลย
แล้วมาไม่ได้มาเพื่อตัวเองเลย
มาเพื่อใคร มาเพื่อใคร
มาเพื่อแม่มึงไง
หัวค่ะ
แม่คอย ตอนนี้พี่รู้แล้วพี่เอื้อมแต่เองไม่ถึงแล้วครับ พี่กับเองไม่มีวัน ที่จะเป็นไปได้อีกต่อไปพี่รู้ตัว แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคนที่ให้กำเนิดมึงมามึงต้องให้ความสำคัญนะครับ ตอนนี้แม่คอยป่วยมากไม่สบาย หยุกยากินเข้าไปเขาก็ไม่ดีขึ้นเลย แล้วยาที่ดีที่สุดเนี่ย มันไม่มีอะไรนอกไปจากยาใจอีกแล้วเว้ยครับ
ไอ้ขุน
เอ็งกลับไปหาแม่คอยพี่ไหว้ละ
อุ้ยตายแล้ว
พี่ไหว้มึงอะค้าง
มึงฟังกูนะ
พี่ขอร้อง
หยุดดูบ้างนะวิละครวิทยุอะไรของมึงเนี่ยไอ้บ้านนอกไอ้สะทนสกุลไม่มี นี่
เขาเลี้ยงมึงมานะเว้ยค้าง
มึงดูละครมากไปหรือเปล่าน้ำเน่าเนี่ยฮะ มึงบอกแม่คอยป่วยหนักต้องมาตามกูเป็นยาใจ ยายคอยป่วยก็ไปตามหมอ กูไม่ใช่หมอกูกลับไปก็จะหายไหมสันดาน
ก็พี่ถึงบอกมึงอยู่นี่ไงว่ายาที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือมึง มึงมันเป็นลูกสาวคนเดียวของเขามึงเป็นลูกที่เขารักมากที่สุดมันคือมึงไอ้ค้าง
หยุดพูด อย่าเสือก กูเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นมึงฟัง คนอย่างกูไม่มีทางกลับไป ยายคอยป่วยหนักต้องการกูเหรอ ฮะ ไปบอกยายคอยด้วยกันละกัน ว่ากูน้ำค้าง ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีพี่ไม่มีน้อง กูเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ จำเอาไว้นะ ไอ้สันดาน
เกินไปปะวะอีกครั้ง
อย่าเสือก
ใจเย็นๆนะ ด่ากู
ไอ้พวกบ้านนอกกินจอกกินเน มาสา ระเนลอยหน้า มึงจงกลับไป จะดีกว่า ไอ้พวกหมูหมา ดูหมิ่น มายืนด่า หัว ดอก พวกมึงนะไอ้โง่ดำดินจำเอาไว้นะไอ้สันดาน
เฮ้ย เฮ้ย เปล่าโชคดี
อย่าเสือก
บอกแม่มึงไม่มีโถไอพี่ชั่วโมง นี่แม่ มาหมกกามา น้ำค้างทำไม ใจมา แม่เลี้ยงมึงมา มึงยังมิด มึงไม่ตื่นเต้นแม่จะเป็นหรือตาย สติมึงอยู่ใต้ อุ้งตีน
เอาไงคุณ
กลับบ้านเราเพื่อน
อ้าว
ช่างมัน ให้มันรับเวรรับกรรมคน
ไอ้ขุนเดินก้มหน้ากลับบ้านทุ่งลุยลาย ไม่นึกไม่ฝัน ว่าน้ำค้างจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับอีกด้านหนึ่ง